ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามีเบาะแสของ Chthon ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับ รวมถึงเราอาจจะได้เข้าใจเรื่องราวต้นกำเนิดของ Wanda ที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ โดยจากโปสเตอร์ใหม่ของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่เป็นรูปมิติกระจก โดยมีการสะท้อนรูปกระจกเป็นตัวละครต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการบ่งบอกถึงตัวละครต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นและก็ปรากฏในหนังเรื่องนี้นั่นเองครับ ดูเหมือนว่าเราจะเห็นรูปสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็น Chthon ครับ ซึ่งผมก็ลองใช้ความเชื่อมโยงต่างๆ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน MCU และก็ความเชื่อมโยงกับโปสเตอร์นี้นะครับทำให้ผมมั่นใจได้ว่าเราอาจจะได้เห็นเรื่องราวของ Chthon ปรากฏอยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้น ติดตามคลิปนี้ครับ ย้อนกลับไปที่ซีรีส์ WandaVision นะครับในห้องใต้ดินของ Agatha Harkness เราจะเห็นสัญลักษณ์ของหัวสัตว์โบราณที่มีเขาคล้ายแพะครับ ซึ่งเมื่อเราได้เห็นภาพโปสเตอร์นี้แบบ High Resolution นะครับทำให้เราเนี่ยเห็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่มีเขี้ยวมีตาแล้วก็กำลังอ้าปากอยู่ ซึ่งมันเหมือนกับ Chthon ใน comic มากๆเลยครับ โดยใน comic นั้นนะครับ Chthon เป็นผู้เขียนเรื่องราว Darkhold ขึ้นมา แล้วก็เป็นปีศาจที่สาป Wanda แม็กซิมอฟให้กลายเป็นผู้ที่มีเวทมนต์ ซึ่งจากเบาะแสของตัวอย่างนี้นะครับชี้ให้เห็นว่าเรื่องราวของ Darkhold และซีรีส์ WandaVision นั้นมีความเกี่ยวข้องกับหนัง Doctor Strange in the Multiverse of Madness อย่างแน่นอนครับ สิ่งหนึ่งที่บอกได้ชัดเจนก็คือฉากสปอตทางทีวีครับที่ America Chavez เนี่ยวิ่งออกมาจากเทวสถานแห่งหนึ่งนะครับ ฉากหลังนั้นเนี่ยผนังของมันเนี่ยมีลายสลักที่คล้ายกับหน้าในหนังสือ Darkhold เลยครับ ตั้งแต่ลวดลายพื้นหลังนะฮะ ส่วนลายที่เป็นวงกลมเนี่ยสัญลักษณ์ต่างๆ รูปเลขาคณิตที่อยู่ด้านล่างนั้นเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องราวของ Scarlet Witch อย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับฐานด้านล่างครับที่เป็นแท่นบูชาเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ที่เป็นหัวเขาสัตว์ ซึ่งก็เหมือนกับหัวเขาแพะที่คล้ายกับห้องใต้ดินของ Agatha Harkness นั่นเองนะครับ การที่แม่มดพ่อมดต่างๆเนี่ยบูชาสัญลักษณ์นี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับสัญลักษณ์ของซาตานบาโฟเมตครับ ซาตานที่มีหัวเป็นแพะนะครับผู้ที่ต่อต้านพระเจ้านั่นเองครับ ซึ่งหัวของแพะนี้นะครับคือส่วนหนึ่งในหน้าปกของ Darkhold ซึ่งเป็นหัวของเขาสัตว์สองหัวอยู่คนละมุมนะครับ ซึ่ง Chthon นั้นใน comic เนี่ยร่างอีกร่างหนึ่งของเขาก็มีหัวเหมือนเขาแพะเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นเนี่ยแท่นบูชาที่ America Chavez กระโดดลงมานั้น มีความเชื่อมโยงกับ Darkhold อย่างแน่นอนนะครับ หรือสถานที่แห่งนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นห้องห้องหนึ่งครับที่อยู่ในภูเขา Wundagore ซึ่งเราจะเห็นฉากหนึ่งในตัวอย่างที่เราเห็น Doctor Strange เนี่ยกลายเป็นซอมบี้และก็เดินอยู่บนเขาที่มีหิมะปกคลุมถูกไหมครับ แล้วก็ดูเหมือนจะมีเงาสะท้อนของสถานที่อะไรบางอย่างอีกมุมหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเทวสถานที่เราเรียกว่า Darkhold ครับชื่ออาจจะคล้ายๆกับ Darkhold นะครับแต่สถานที่นี้เนี่ยใน comic นั้น Darkhold เป็นถ้ำที่อยู่ในเขา Wundagore ครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ Chthon นั้นเขียน Darkhold ขึ้นมานั่นเองใน comic นะครับเขา Wundagore เนี่ยเป็นเขาโบราณที่ Chthon ได้อยู่ที่นี่ครับซึ่ง Chthon นั้นก็เป็นพ่อมดศาสตร์มืดที่มีอายุมากที่สุดในโลกที่ได้จารึกเอาไว้นะครับซึ่ง Chthon ก็จะเขียนความรู้ทั้งหมดของเขาไว้ในหนังสัตว์ที่ไม่สามารถทำลายได้ครับจากนั้น Chthon ก็ไปอยู่มิติอื่นนะครับเวลาล่วงเลยกว่าหลายศตวรรษครับซึ่งต่อมาเนี่ยมนุษย์คนใดก็ตามที่เดินข้ามกระดาษหนังสัตว์แผ่นนี้นะครับที่ Chthon ได้เขียนเรื่องราวเอาไว้เนี่ยก็จะต้องสละวิญญาณเพื่อเพิ่มพลังอำนาจให้กับตัวอักษรทั้งหมดที่ Chthon ได้เขียนนั่นเองนะครับซึ่งต่อมาก็ได้มีการรวบรวมกระดาษหนังทั้งหมดนี้นะครับให้เป็นเล่มขึ้นมาภายในเล่มเดียวที่เราเรียกว่า Darkhold นั่นเองซึ่งเรื่องราวของ Darkhold นั้นผมได้เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเวลาล่วงเลยมาในยุคสมัยใหม่ครับตัวละคร Herbert Wyndham ครับจอมวายร้ายคนหนึ่งที่มีการใช้เทคโนโลยีระดับสูงได้นะครับและเขาก็เป็นนักพันธุศาสตร์ซึ่งเราคาดว่าตัวละครตัวนี้อาจจะมาปรากฏในหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy ภาค 3 ด้วยเช่นกันครับซึ่งเขาก็ได้ใช้เขา Wundagore เนี่ยนะครับเป็นห้องแลบของเขาเพื่อทำงานในการใช้ทดลองสัตว์ลูกผสมมากมายนะครับโดยที่แห่งนี้ก็มีหญิงสาวชื่อ Magda เธอก็ได้ให้กำเนิดลูกแฝดชายหญิงที่ชื่อ Pietro และก็ Wanda แม็กซิมอฟนั่นเองครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเด็กทั้งสองคนอยู่ภายใต้การดูแลของ Bova Ayrshire นะครับที่อยู่ในภูเขา Wundagore นั่นเองซึ่งในขณะที่ Wanda ได้เกิดเนี่ยจิตวิญญาณของ Chthon เนี่ยก็ได้นำพลัง Chaos Magic มายังร่างตัว Wanda นั่นเองนะครับซึ่งก็ทำให้ Wanda ถูกมองว่าเป็นมนุษย์กลายพันธุ์และสิ่งนี้แหละครับถือเป็นที่มาของพลังเวทของ Wanda ที่เกิดขึ้นใน comic นะครับซึ่งเรื่องราวรายละเอียดต่างๆเนี่ยมีมากเหลือเกินครับเดี๋ยวว่างๆนะครับอัครจะมาขยายความเรื่องนี้ให้ฟังอีกทีครับกลับไปที่ซีรีส์ WandaVision ครับได้บอกใบ้เรื่องราวความเชื่อมโยงนี้ให้เราได้ทราบหลายครั้งแล้วนะครับซึ่งถ้าเจาะไปที่ EP ที่ 8 ครับที่มีการเล่าเรื่องเหตุการณ์ในสมัยที่ Wanda เป็นเด็กและก็มีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นที่โซโคเวียนะครับเราจะเห็นทุ่นระเบิดของ Stark Industry ปรากฏอยู่ตรงหน้าของเธอท่ามกลางซากปรักหักพังของบ้านเธอครับโดยเธอพยายามจะใช้เวทมนต์หยุดการระเบิดของทุ่นระเบิดนะครับแต่ก็โดน Pietro ร้องห้ามเอาไว้ครับนั่นก็หมายความว่า Wanda นั้นอาจจะมีเวทมนต์ติดตัวมาก่อนแล้วนะครับซึ่งเมื่อ agatha harkness ได้อ่านคำทำนายของ Scarlet Witch จาก Darkhold ที่บอกว่า Scarlet Witch นั้นไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่เกิดขึ้นโดยคำสาปไม่มีสังกัดสำนักไหนนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องร่ายคาถาโดยพลังอาคมในตัวของ Wanda นั้นจะมีความยิ่งใหญ่กว่ามหาจอมเวทหรือ Sorcerer Supreme คนไหนๆเลยครับแล้วทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่า Scarlet Witch นั้นมีโชคชะตาให้ลิขิตทำลายล้างโลกด้วย
Scarlet Witch ใช่เป็นแต่กำเนิดไม่แต่ถูกหล่อหลอมนางไม่มีสังกัดสำนักไม่จำเป็นต้องร่ายบริกรรม พลังอาคมในตัวเจ้ายิ่งใหญ่กว่าของมหาจอมเวทเจ้าถูกโชคชะตาลิขิตให้ทำลายล้างโลก
นี่ก็เป็นหนึ่งในความเชื่อมโยงตรงนี้นะครับ อีกความเชื่อมโยงหนึ่งใน EP ที่ 2 ของซีรีส์ WandaVision ครับ ก็มี Easter egg แปลกๆ ที่เราเห็นในฉากตัวละครที่เป็นการ์ตูนของ Wanda นะฮะ ตรงผนังตรงกลางครับ มีเขียนว่า Bova Milk ครับ ซึ่งคำว่า Bova นี้นะครับเป็นการอ้างถึง Bova Ayrshire ครับ ซึ่งเป็นชื่อของลูกวัวผสมกับมนุษย์ที่อยู่บนเขา Wundagore นั่นเองนะครับ ที่คอยดูแล Wanda และก็ Pietro เนี่ยในสมัยที่พวกเขาเป็นเด็กทารกนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นการบอกใบ้ถึงต้นกำเนิดของ Wanda ที่เราอาจจะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness แน่ๆครับ ซึ่งเราต้องมาไขความลับกันนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ Wanda จะทำในหนังเรื่องนี้ และภัยคุกคามใดที่เปลี่ยนจิตใจของ Wanda ให้มีความแค้นมากขึ้นนะครับ ดูเหมือนว่าเรื่องราวของ Chthon กับพลัง Chaos Magic ที่ Wanda มีอยู่ในตัวนั้นเนี่ยจะเปิดเผยมาในรูปแบบไหนเนี่ยเราต้องมาติดตามแล้วก็อย่าพลาดกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งแน่นอนครับการที่ Wanda นั้นมีพลังขนาดนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย Wanda ก็ได้รับการกระตุ้นมาจาก Mind Stone ในห้องปฏิบัติการของไฮดราด้วยนะครับ และก็ทำให้เธอนั้นได้เห็นนิมิตของ Scarlet Witch นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยต้นกำเนิดของ Wanda ใน MCU เนี่ยน่าจะมาจากคำสาปของ Chthon จริง ๆ แล้วล่ะครับ บวกกับการกลายพันธุ์ของเธอ และก็บวกกับการถูกกระตุ้นของรังสีจาก Mind Stone นะครับทำให้เธอนั้นกลายเป็น Nexus Being ได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ และตอนนี้นะครับเธอสามารถใช้ Darkhold ทำอะไรก็ได้แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกเลยครับที่ทีม Illuminati อาจจะมีความเกรงกลัวต่อ Wanda ไม่แน่นะครับ เสียงลูกของเธอที่ได้ยินในฉาก end credit ในซีรีส์ WandaVision เนี่ยในตอนที่เธอกำลังศึกษา Darkhold อยู่นั้น อาจจะเป็นเสียงของ Chthon ที่ปลอมมาเป็นเสียงของลูกของเธอก็เป็นได้นะครับ โดยในหนังเรื่องนี้นะครับสิ่งที่ Doctor Strange ได้ทำเอาไว้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง และก็โดนครอบงำจนมิตินั้นเกิดความวิกฤต และก็เกิดความบ้าคลั่งที่มันอาจจะเกินการควบคุมไปแล้วนั่นเองนะครับ Chthon อาจจะเป็นตัวนำพาสัตว์ประหลาดต่างๆ ที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยเข้ามาในเรื่องราวต่างๆ นี้ และสำหรับ Agatha Harkness เองเนี่ยก็คือแม่มดที่ผ่านมาหลายยุคหลายสมัย เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเธอนั้นเนี่ยสามารถดูดพลังวิญญาณของแม่มดคนอื่นๆ ได้ เพื่อพลังของ Darkhold นั่นเองนะครับ การที่นิ้วของเธอกลายเป็นสีดำก็เพราะว่าเธออาจจะมีการเชื่อมต่อกับ Chthon และก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในมิติมืดจากอาณาจักรของมันก็เป็นได้นะครับ และตอนนี้เนี่ยการเชื่อมต่อกับ Chthon อาจถูกทำโดย Wanda ครับ เพราะจากตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นปลายนิ้วของเธอมีสีดำเฉกเช่นเดียวกับ agatha harkness เลยนั่นเองครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ว่า Chthon นั้นอาจจะเข้ามาครอบงำอะไรบางอย่าง และคำสาปของมันนั้นส่งผลต่อ Multiverse และต่อตัว Wanda ด้วยนั่นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาเชื่อมโยงเพื่อให้หลายๆคนได้วิเคราะห์กันนะครับหลายคนอาจจะคิดไม่เหมือนผมหลายคนอาจจะคิดต่างออกไปเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในประเด็นเหล่านี้นั่นเองครับถ้าหากเราพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ